สวัสดีค่ะพี่นิด Channel มาแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ มาต้มมาม่ากินเด้อพี่น้อง มาเด้อกินมาม่านำกันนะคะ ทาแป้งก่อนหน้ามัน จ้านะคะ สวัสดีจ้านะคะ รู้จักกันก่อนเนาะ พี่นิดก็เป็นคนนึงจ้าพี่น้อง ขายของออนไลน์นะคะ มาเดินหลายปีนะ บ่ประสบความสำเร็จดอกนะคะ ด้วยความที่ว่าบ่ได้ตั้งใจเฮ็ด มาขายแอปเปิลดีท็อกซ์จ้า ได้เดือนละ 500 2 7 8 เดือนนะคะ ปัจจุบันนะคะ สิกลับมากินแอปเปิลอีกรอบนะคะ แล้วก็มากินยาบำรุงเกี่ยวกับนมเฮาเนี่ยค่ะ ให้อกฟูรูฟิต แล้วก็บำรุงผิวพรรณ สรรพคุณของยาของเอ็กดูมเนาะ ก็จะมีว่านชักมดลูก ราก 30 อีหยังซี้แหมจ้า มันบำรุงร่างกาย บำรุงเลือดเนาะ ผู้หญิงเราเนี่ยค่ะนะคะ เราต้องรักตัวเองก่อนค่ะ เมื่อแบบว่าอย่างพี่นิดเนาะ บอกตรงๆ เราคลอดลูกมาเนี่ย เราเอิ้นหยังเสียเลือดหลายนะพี่น้อง แล้วบัดนี้ค่ะ เฮาขาดการบำรุงร่างกาย เฮาก็สิทรุดนะคะ คือเราก็เป็นอยู่ค่ะนะคะ ณ ตอนนี้ แต่เราก็คิดบวกไว้ว่าเรากินยาเดี๋ยวมันก็หายค่ะนะคะ <coughs> แบบเดินไปมากๆ เนื่องจากที่น้ำหนักตอนนี้ค่ะ ขึ้นมาเกือบ 76 กิโล 78 นะคะ แต่ตอนท้องน่ะ 90 กว่าแล้วพี่น้อง ลงมาได้ขนาดนี้ก็คือว่าโอเคละนะ เหลือแต่จะลดตรงเนี้ยค่ะ ลดตรงหน้าท้องนะคะ แล้วก็กินแอปเปิลดีท็อกซ์บวกกับการที่พี่นิดจะออกกำลังกายด้วยเด้อนะคะ <coughs> นั่นแหละนะคะ ส่วนกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะนะคะ พี่นิดก็จะแบ่งปันให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้กระเป๋าดักทรัพย์เหมือนเดิมค่ะ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง แต่ให้ความรู้คุณเอาสามารถเอาความรู้ที่พี่ให้เนี่ยไปใช้กับชีวิตประจำวันคุณได้เลย แต่พี่จะขายแอปเปิลดีท็อกซ์กับเอ็กดูมตายตัวค่ะ เพราะสองตัวนี้คือเป็นสิ่งที่พี่จะซื้อมากินแล้วก็บำรุงร่างกายพี่เนาะ นะ มันก็ช่วยเกี่ยวกับการบำรุงเลือด แล้วก็ช่วยให้ช่องคลอดฟิตนะคะ ส่วนเอ็กดูมนะ ส่วนแอปเปิลดีท็อกซ์ก็จะมาช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย เร่งการเผาผลาญ ลดน้ำตาลในเส้นเลือด ลดไขมันในเส้นเลือดเด้อนะคะ โอ้ย บอกไว้ฟังทันบ่พี่น้องนะคะ คือเราเคยกินแล้วเราผอมอะ แล้วบวกสำคัญคือราคามันไม่ได้แพงมาก เรากินแล้วมันปลอดภัย มันบ่ได้ตาย ว่าง่ายๆซะนะคะ กินแล้วบ่ตายนะพี่น้อง ก็กินจ้ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพุงเรายุบ น้ำหนักเราก็ลด ขี้ดีอะ กินประมาณ 10 ซองค่ะนะคะ ก็คือโอเค คือแบบระบบขับถ่ายดีอะไรเงี้ย คือเราก็ชอบแล้วค่ะ เรารู้ความหมายของสรรพคุณเขาแค่นั้นเราก็โล่งใจแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนผสมของแอปเปิลจริงๆมันคือมีน้ำตาลน้อย สมมติแอปเปิลเขียวเนาะ เราไปศึกษาดู แล้วก็มีไฟเบอร์ แล้วก็มีเอนไซม์ที่มาช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเรานี่แหละ ก็ช่วยควบคุมน้ำหนักให้เราด้วยนะคะ เมื่อเรากินปกติแต่ว่านะคะเขาก็ยังควบคุมน้ำหนักให้เราแต่ก็ใช้เวลานะ ว่าแมนบาบางทีค่ะ ส่วนมากลูกค้าพี่ค่ะกิน 3-4 เดือน 5 เดือนไม่ผอมก็เปลี่ยนใจ ไปอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ นี่จะพูดให้ฟัง การที่เราอ่ะกินดีท็อกมันดีกว่าไม่กินเพราะอะไร เพราะบางคนไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็เร่งการเผาผลาญได้ หรือบางคนกินไข่ของมันของทอดของหวานเข้าไปดูดบุหรี่กินเหล้าอะไรเงี้ย มันก็ดีกว่าไม่กินมันจะได้ช่วยขับสารพิษอะที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้เฮาจ้ะ ระวังลูก บอกเลยพี่น้องขายของออนไลน์มันง่ายกว่าไปนั่งสอนการบ้านลูกด้วยจ้ะนะคะ เนี่ยมันเข้าเกิดกับเจ้าของเองจ้ะนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาขายของออนไลน์บอกเลยว่ามันง่ายกว่านั่งสอนการบ้านลูกอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง การขายของออนไลน์นี่พอสิได้ พอสิขายได้แต่ละชิ้นก็ต้องใส่ต้อง ทำใจให้มีความสุขแล้วก็ อดทนนำจ้านะคะบ่มีความอดทนบ่ได้ผลลัพธ์เดะ กำลังปอกไข่อยู่อาจจะบ่ได้จัดมุมจัดฉากเด้อพี่น้อง พี่นิดน่ะนะคะเป็นคนจริงใจกับลูกค้า บอกว่าไปเรียนรู้อิหยังมานี่ก็สิเอามาแบ่งปันถ้าลางคนเขาบ่เชื่อ เราก็เลยห่าลางเที่ยก็เบื่อ แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อ แต่ว่าเราบอกเลยว่าเราใช้แต่ความจริงใจให้ ตอนนี้เราก็บ่ได้มีหยังหลาย แต่เราโปรแกรมเจ้าของซื่อๆ ขายของเราก็ขายจากความจริงใจ เมื่อมื้อนี้คุณบ่เปลี่ยนความคิดค่ะนะคะ ชีวิตมันก็บ่เปลี่ยน เพราะว่ามันเกิดกับตัวพี่นิดเอง คันเราบ่ลงมือเฮ็ดมันก็บ่ได้ดอกเงินนั่น แต่บางเทื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนเวลาตัวเองมีอะ เราเคยไปดูถูกคนไว้ เรามีแล้วเราไปดูถูกคนอื่นไว้ คนอื่นเขาก็จะดูถูกเราเหมือนกันค่ะนะคะ เขาเอิ้นว่า กรรมเกิดจากการกระทำ จากคำพูดของเรานี่แหละนะคะ กรรมเกิดจากเราเป็นคนที่ทำให้ตัวเราทุกข์เอง ไม่มีใครเขามาทำให้เราทุกข์ใจได้นอกจากตัวเราเองค่ะ ใช่ บางทีอ่ะ ใครเขาจะนินทา เขาจะว่าร้ายเรา ทั้งที่เราไม่ได้ผิด เราอาจจะไปรู้สึกโกรธอะไรเงี้ย โกรธก็ไม่ได้แล้วนะ โกรธก็บ่ได้เด้พี่น้อง คันว่า โกรธคืออะไรวะ คำพังเพยตั้งแต่สมัยเด็กๆ โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า อีหลีเด้พี่น้อง พี่นิดเคยเป็นมาก่อนค่ะ เวลาโกรธใคร โมโหใครน่ะ มันคือจั่งคนเป็นบ้าอีหลีเด้พี่น้อง มันจะแบบฟึดฟึดฟึด เคยเป็นบ่ ตอนทุกวันเนี้ยนะคะ เวลาเราจะเป็นแบบเนี้ย เราจะพยายามบอกตัวเองว่า มีความสุขเนาะ โชคดีเนาะ ชีวิตฉันดีดีเนาะ อะไรแบบเนี้ย ชีวิตเขามันเป็นแบบนั้นจากใจเขาเนาะ เอาตัวเองออกมาเนาะ หนีออกมาให้ไกลเนาะ นะ เนี่ยนะคะ เราจะบอกกับตัวเองแบบเนี้ยทุกวันค่ะนะคะ วันนี้เราอยากประสบความสำเร็จใช่ไหม เราจงหลับหูหลับตาค่ะนะคะ แล้วก็ทำมันไปค่ะนะคะ ทำจนกว่าจะขายดีขายได้ จนกว่าความดีของเราจะส่งผลช่วยเหลือตัวเราเองนั่นแหละค่ะนะคะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สนใจสินค้าก็สั่งซื้อสอบถามได้เด้อ บ๊ายบาย